หนอนบ่อนไส้ ในสามก๊กทุกฝ่ายมักมีสายลับแฝงตัวอยู่ในฝ่ายศัตรูเสมอ กลยุทธ์การใช้จารชนเป็นหนึ่งในวิธีการที่สำคัญที่สุดของการทำศึก เหตุการณ์จะทวีความวิกฤตเมื่อหนอนบ่อนไส้ที่แฝงตัวเข้าไป เป็นตัวการใหญ่ชนิดพลิกชะตากรรม ในยุคสามก๊กเมื่อเสฉวนกำลังถูกคุกคามโดยเตียวล่อ ขุนศึกที่ครองดินแดนอยู่ติดกัน เล่าเจี้ยงผู้ครองเสฉวนในขณะนั้นได้มอบหมายให้เตียวสงที่ปรึกษาคนสำคัญนำเครื่องกำนัลไปมอบให้แก่โจโฉ เพื่อหวังจะได้กำลังจากโจโฉมาช่วยเหลือเมื่อยามมีภัย แต่แผนลึกของเตียวสงเองคือหวังหานายใหม่ที่แข็งแกร่งมาปกครองเสฉวน เพราะรู้ดีว่านายผู้อ่อนแออย่างเล่าเจี้ยง ไม่น่าจะพาเสฉวนผ่านยุคมืดของวิกฤตไปได้ เตียวสงจึงได้เขียนแผนที่ของเสฉวนอย่างละเอียด หวังมอบให้กับว่าที่เจ้านายคนใหม่เพื่อเดินทัพเข้ายึดครองและพาเสฉวนพ้นวิกฤต เมื่อเตียวสงเดินทางถึงเมืองหลวงเพื่อขอเข้าพบโจโฉ ในช่วงเวลาที่โจโฉเพิ่งรบมีชัยมาหลายศึกติดต่อกัน จิตใจของโจโฉเต็มไปด้วยความฮึกเหิมและหยิ่งผยอง กว่าเตียวสงจะได้เข้าพบกับโจโฉ ก็ต้องรอคอยอยู่นานถึงหลายวันเมื่อได้พบกันแล้วด้วยรูปร่างหน้าตาของเตียวสงที่อัปลักษณ์ ทำให้โจโฉคิดดูแคลนและพูดจาเสียดสีอยู่ตลอด เตียวสงจึงเริ่มเปลี่ยนความคิดจากที่จะมอบแผนที่เสฉวนให้โจโฉ เขาจึงคิดลองใจโจโฉให้แน่ชัดว่าบุคคลผู้นี้เหมาะที่จะเป็นนายคนใหม่หรือไม่ โจโฉแสดงแสนยานุภาพของกองทัพและคำพูดต่างๆ นานาทั้งยังดูหมิ่นดินแดนเสฉวนที่อยู่ห่างไกลให้เตียวสงได้ประจักษ์ เตียวสงรู้ดีว่าโจโฉต้องการจะสื่ออะไร จึงตอบกลับไปทุกประโยคด้วยความเหน็บแนมและเสียดสี เมื่อโจโฉถามเตียวสงว่าท่านรู้หรือไม่ว่ากองทัพของเราไปรบที่ไหนก็ได้ชัยที่นั่น เตียวสงตอบกลับอย่างนิ่งเงียบว่า ข้าพเจ้าทราบดีถึงความเก่งกาจของกองทัพท่าน และพูดถึงศึกต่างๆ ที่โจโฉพ่ายแพ้มาทั้งชีวิตให้โจโฉทราบว่านี่แหละคือศึกที่ท่านมีชัย กล้าหยามจอมพลอย่างโจโฉแบบนี้ไม่มอดม้วยก็ให้มันรู้ไป โจโฉเมื่อได้ยินเข้าก็เกิดโทสะโกรธเดือดดาลเป็นการใหญ่สั่งให้ทหารนำตัวเตียวสงไปประหาร โชคดีที่แม่ทัพและขุนนางต่างร้องขอชีวิตเตียวสงเอาไว้ จึงโดนลงโทษเพียงโดนไม้พลองตีจนบาดเจ็บสาหัส และถูกขับไล่กลับเสฉวน เมื่อเตียวสงรู้ว่าโจโฉเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่เหมาะจะเป็นนายใหม่ของตน เตียวสงจึงได้เบนเข็มไปหาเล่าปี่ ซึ่งขณะนั้นกำลังครองดินแดนเกงจิ๋ว ทั้งยังมีศักดิ์เป็นพระเจ้าอาของฮ่องเต้ ชื่อเสียงโด่งดัง เมื่อขงเบ้งกุนซือคู่บุญของเล่าปี่ทราบเรื่อง ก็ได้ให้ขุนพลอย่างจูล่งและกวนอูออกไปรอต้อนรับถึงนอกเมือง และยังต้อนรับเตียวสงอย่างยิ่งใหญ่ เตียวสงได้รับการเลี้ยงรับรองอย่างยิ่งใหญ่อยู่หลายวันหลายคืน เมื่อมองเห็นว่าเล่าปี่เป็นคนให้เกียรติ อ่อนน้อมถ่อมตนและรักใคร่ชาวประชาเหมาะที่จะเป็นผู้ครองเสฉวนคนต่อไป เตียวสงจึงได้เปิดเผยแผนในใจของตนทั้งหมดให้เล่าปี่ทราบ และมอบแผนที่ชนิดหลับตาเดินก็ถึงเสฉวนให้แก่เล่าปี่ เพราะมีเตียวสงเป็นคนวิ่งเต้นล็อบบี้ทั้งภายนอกและภายในให้แก่เล่าปี่ ผนวกกับแผนที่อันล้ำค่าจึงทำให้สุดท้ายเล่าปี่ได้เสฉวนมาครองในที่สุด โจโฉอาจไม่รู้ว่าการมาของเตียวสงจะมีโชคมาด้วยมากขนาดไหน แต่กับเล่าปี่นั้นกุนซือมังกรหลับอาจเป็นผู้บอกใบ้ให้ทราบก็เป็นได้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเล่าปี่ได้เกงจิ๋วมาครองเพราะมองเห็นถึงโอกาสที่เตียวสงนำติดตัวมามอบให้ แต่ก็อย่าลืมว่าเพราะมีหนอนบ่อนไส้ตัวเป้งอย่างเตียวสง ที่ขายนายขายเพื่อนคอยชอนไชอยู่ภายในองค์กร